ค่ะในขั้นตอนต่อไปนะคะก็คงจะเป็นขั้นตอนในการตรวจนะคะซึ่งจะเป็นทักษะสำคัญสำคัญนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องใช้ทักษะในเรื่องของการดูนะคะการคลำการเคาะแล้วก็การฟังนะคะสำหรับ นัก นักสาธารณสุขนะคะหรือว่าวิชาชีพสาธารณสุขเนี่ยในการตรวจร่างกายเบื้องต้นเนี่ยเป็นเพียงในเรื่องของการแยกแยะอาการนะคะเป็นการตรวจเบื้องต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีความเข้มข้นหรือลึกซึ้งนะคะในแต่ละส่วนนะคะซึ่งถ้า มีการตรวจโดยละเอียดแล้วเนี่ยนะหรือว่าถ้าพบอาการผิดปกติอะไรเนี่ยนักสาธารณสุขก็จะต้องส่งต่อไปให้แพทย์หรือพยาบาลในการที่จะตรวจอย่างลึกซึ้งต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดู ทักษะแรกนะคะก็คือในเรื่องของทักษะการดูนะคะซึ่งก็จะต้องดูในรายละเอียดในแต่ละส่วนในแต่ละอวัยวะของร่างกายนะคะต่างๆซึ่งก็คงต้องให้ท่านอาจารย์เพ็ญศรีช่วยให้คำแนะนำนะคะว่าการตรวจด้วยการดูเนี่ยเราจะดูอะไรบ้างค่ะคงเริ่มตั้งแต่ส่วนแรกๆเลยก็คือดูกิริยาท่าทางอาจารย์ต้องดูรายละเอียดอะไรบ้างคะ
ก็คือในลักษณะของว่าการดูเนี่ยเราจะต้องมีทักษะการดูตั้งแต่คนไข้เดินเข้ามาเลยนะคะดูปฏิกิริยาว่าเขาเดินเซไหมดูท่าทางว่าการที่เขาเดินมาเนี่ยแขนขาข้างซ้ายเนี่ยเขาตกไหมอันนั้นคือการดูผิวเผินก่อนนะคะในส่วนของดูรายละเอียดก็คือดูตั้งแต่ผิวหนัง นะคะดูผิวหนังก็คือดูตั้งแต่ศีรษะ นะคะผิวหนังที่ศีรษะนะคะว่าปกติไหมมีแผลไหมนะคะหรือว่าดู ผิวหนังตามร่างกายมีผื่นไหมมีจ้ำไหมมีแผลตกสะเก็ดไหมหรือว่าผิวเนี่ย เอ่อ เหี่ยวย่นจากการขาดน้ำไหมอันนั้นดูตรงส่วนของผิวหนังทั่วไปนะคะแม้กระทั่งดูเล็บมือจะต้องดูว่าเล็บเขาเนี่ยเขียวไหมเล็บปุ้มไหมถ้าเล็บปุ้มเนี่ยเราต้องสังเกตในเรื่องของเอ่อ ถ้าลึกซึ้งขึ้นไปก็คือในเรื่องของว่าโรคหัวใจ ที่มันเป็นเล็บปุ้มนะคะตัวนี้
ที่จะแสดงออกมาที่เล็บ
ใช่ค่ะก็คือสังเกตง่ายๆจากการดูตัวนั้นนะคะในเรื่องของใบหน้าก็เหมือนกันดูว่าเขาเข้าหน้าซีดไหมนะคะอันนี้คือรูปของใบหน้าหน้าเขาเอ่อเข้ารูปไหม หน้าเป็นลักษณะยังไงนะคะเริ่มตั้งแต่ตา นะคะส่วนบนมาเลยเราก็จะดูว่าอ่าเปลือกตาเขาเนี่ยซีดไหมมีเลือดไหมมีดิชาร์จหรือว่ามีขี้ตาไหมอันนั้นคือดูทั่วไปนะคะดูหูนะคะดูหูว่าใบหูของเขาเนี่ย เข้ารูปไหม สองข้างตรงกันไหม นะคะอันนี้คือดูหูด้านนอก
ใบหูเป็นอย่างไร
ใบหูเป็นอย่างไรแล้วก็ดูในเรื่องของการบวมไหมมีก้อนไหมเพราะบางคนเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ามีก้อนที่ติ่งหูบ้างอะไรบ้างนะคะอันนี้คือให้เราสังเกตแล้วก็ดูอ๋อถ้าเกิดว่าถามเขาก่อนนะคะว่า เอ่อหูอื้อไหมอะไรนะคือการลักษณะเอ่อการตรวจแบบภายนอกเลยได้ยินไหมแล้วถ้าเกิดดูแล้วคนไข้บอกว่าหูไม่ได้ยินอันนั้นก็คือตรวจลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะอันนั้นคือในเรื่องของหูนะคะ
อือฮึ ในเด็กถ้าเป็นหวัดมาเนี่ยบางทีอาจจะต้องดูในหูเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าในเด็กที่เป็นหวัดนะคะตัวหูเนี่ยสำคัญที่สุดเด็กอาจจะปวดหูด้วยเพราะว่ามันจะมี ในเรื่องของหวัดแล้วก็เด็กไอจามแรงๆอย่างนี้นะคะอันนี้คือส่วนของหูนะคะ ส่วนของตาแล้วส่วนของหูแล้วส่วนของปากนะคะอ่าส่วนของปากเราอาจจะดูผิวเผินว่าริมฝีปากเขาเป็นยังไงริมฝีปากเขาเขียวช้ำไหมนะคะหรือมีบวมไหมหรือมีแผลไหมนั่นคือดูภายนอกนะคะหลังจากนั้นก็ให้เขายิงฟันนี่คือการดูนะคะในช่องปากอ่ายิงฟันดูสิคะดูลักษณะของฟันเขาว่ามีฟันผุฟันคุดถ้าเกิดอ้าปากดูถ้าเขาบ่นว่าปวดฟันหรือว่าปวดเหงือกอะไรก็ดูในช่องปากตรงนั้นด้วยนะคะในส่วนของลิ้นก็เหมือนกันในลิ้นอ่ะแลบลิ้นดูสิคะอ่าถ้าเกิดว่าในเด็กก็จะมีสังเกตได้ว่าถ้ามีคราบนมที่ที่ลิ้นค่ะเด็กเขาก็จะไม่ค่อยกินนมในมื้อต่อไปผู้ปกครองหรือว่าผู้พามาตรวจก็ไม่ทราบอะไรอย่างนี้นะคะในเรื่องของลิ้นเนาะเยื่อบุคอต่างๆการดูนะคะบางคนเนี่ยก็จะมีแผลในเยื่อบุช่องปากหรือว่าข้างๆเหงือกอันนี้คือการดูอ้าปากดูสิคะอ่ะเราก็จะสังเกตได้ง่ายๆโดยที่เรายังไม่ได้มีอุปกรณ์อะไร
คือคนไข้ท่านนี้คือท่านอ้าปากแล้วก็เราจะเห็นคอเลย
เราจะเห็นทั้งหมดเลยค่ะการดู
แต่ถ้าไม่เห็นเนี่ย
โดยใช้อุปกรณ์
อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วย
อุปกรณ์ใช่ค่ะตัวนั้น
ก็คือไม้กดลิ้นเมื่อกี้กับไฟฉาย
ถ้าเรา ถูกต้องก็คือว่าถ้าเราใช้ตัวนั้นมันจะทำให้ดูละเอียดขึ้นอันนี้ก็จะอธิบายว่าไอ้เยื่อบุต่างๆที่อยู่ในช่องปากเนี่ยโดยเฉพาะในเด็กจะสำคัญมาก เพราะว่าเป็นสาเหตุหนึ่งเด็กไม่กินนม สอง เกิดจากการมีโรคบางอย่าง นะคะเช่นมือเท้าปากบางทีเนี่ยเด็กพูดไม่ได้ เราสังเกตได้ว่าในกระพุ้งแก้มหรือว่าในเยื่อบุช่องปากอาจจะมีเม็ดเล็กๆได้
ในผู้ป่วยเองในคอเนี่ยเราอาจจะดูในเรื่องของต่อมทอนซิลโตหรือเปล่า
ตอนนั้นสิ้น โตแดง
คอแดงไหม
บวมมีหนองไหม
ค่ะ
อ่ะตัวนั้นก็ประกอบการตรวจร่างกายทั่วไปนี่คือการดูนะคะอันนี้คือในส่วนของคอเนาะอ๋อจมูกนี่ก็สำคัญนะคะหนึ่งถ้าคนไข้มาด้วย ดมกลิ่นไม่ได้หรือว่ามีน้ำมูกนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้อุปกรณ์เราถ้าเกิดเรายังไม่ได้ใช้อุปกรณ์เราดูด้วยตาเปล่าก็ได้นะคะแต่มันจะไม่ลึกซึ้งเราก็ต้องใช้ไฟฉายร่วมด้วย ผนัง ผนังกั้นจมูกนะคะหรือเรียกว่าเซปตัมบางคนเกิดอุบัติเหตุมาผนังคด อันนี้เราก็ต้องถามเขาก่อนว่าการที่ผนังคดเนี่ยก่อนหน้านี้ได้เกิดอุบัติเหตุไหม แล้วก็ดูว่าน้ำมูกลักษณะน้ำมูกหรือว่าเยื่อบุโพรงจมูกเนี่ย มันบวมแดงไหมในเด็กที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าเด็กเมืองเยื่อบุโพรงจมูกเนี่ยเขาจะแดง แล้วก็ปล่อยน้ำมูกได้เยอะขึ้น
ก็คืออาจจะต้องสังเกตลักษณะของเสมหะหรือว่าน้ำมูกที่ไหลออกมาด้วย
ถูกต้องพร้อมกับซักประวัติ
นะว่าสีเป็นยังไง อ่า
พร้อมกับซักประวัติเขาด้วยนะคะตัวนี้คือการดูทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ อ่าต่อไปก็จะเป็นคอ
ในเรื่องของตัวคอนี้ก็เหมือนการดูต่อมไทรอยด์ด้วยนะคะสังเกตจากคนไข้กลืนน้ำลายสิคะ พอกลืนน้ำลายเนี่ย ตัวตัวต่อมไทรอยด์เนี่ยเขาจะ
จะมีการเคลื่อน
เคลื่อนตัว
อืม
สังเกตง่ายๆแต่ถ้าคนไข้ไม่มีไม่บ่นว่าอ่อนเพลียใจสั่นเหนื่อยง่ายเราก็ดูแค่นี้ก่อนแต่ถ้าคนไข้มีอาการพวกนั้นด้วยเราต้องอาจเจออย่างอื่นเพิ่มนะคะ
อ่าก็จะ คอนี่ยังต้องดูอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็ต้องดูในเรื่องของต่อมน้ำเหลืองอะไรด้วยนะคะเพราะว่าบริเวณที่คอเราเนี่ยจะมีอวัยวะเยอะมากนะคะมีทั้งไทรอยด์มีทั้งต่อมน้ำเหลืองหรือว่าหลอดเลือดที่อยู่ที่คอ หลอดเลือดที่อยู่ที่คอถ้าเราสังเกตเห็นว่าหลอดเลือดโป่งพองขึ้นมาให้เราสงสัยไว้ในใจว่า คนนี้อาจจะมีในเรื่องของหัวใจร่วมด้วยก็ได้นะคะ ก็คือให้สังเกตก่อน
เลยทำให้เส้นเลือด ดูใหญ่ขึ้นโป่งขึ้น
จะใหญ่และโป่งขึ้นนะคะจะสังเกตได้ง่ายๆนะคะ
ถ้าถ้าลักษณะของผู้ป่วยท่านนี้อาจจะไม่เห็นใช่ไหมคะ
คนนี้คือดูแล้วปกติ
ดูแล้วปกติ
แต่ถ้าเกิดคนไข้ที่ผิดปกติมาจะเห็นได้ชัดเจน
อืม
แล้วพอเราซักประวัติไปหรือว่าตรวจเพิ่มเติม เราอาจจะเจอว่าประวัติเป็นโรคหัวใจใจโตอะไรประมาณนั้นได้นะคะ
อืม ค่ะ
ในเรื่องของทรวงอกก็เหมือนกันและถ้าเราดูทั่วๆไปดูการเคลื่อนไหวหายใจเข้าหายใจออกได้
ต่อไป ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่า เอ่อเราดูทั่วไปถ้าเกิดว่ามันเจอมันลักษณะเหมือนถังเบียร์อย่างนั้นน่ะเราก็ต้องเอ่อส่งต่อแล้วเออคนนี้อาจจะมีโรคอะไรเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งมันอยู่ในช่วงทรวงอก
อืม ค่ะ อืม หรือว่าหายใจเห็นแล้ว มีกล้ามเนื้อที่ซี่โครงบุ๋มลงไป
บุ้มลงไป
ใช่ไหม
หรือว่าเต้นลิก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 กันน่ะก็คือให้ดูให้ดูลักษณะ
อืม
เผินๆภายนอกก่อน
ภายนอกใช่ไหมคะ ค่ะ
ต่อไปนะคะการตรวจเอ่อการดูช่องท้องนะคะช่องท้องในคนปกติก็จะเอ่อถ้าลักษณะท่านั่ง ก็จะสังเกตได้นะคะหรือการดูได้ว่าเอ่อไม่มีบวมโตนะคะแต่ถ้าเราสงสัยจริงๆแล้วค่อยเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่านอนตัวนั้นนะคะอันนั้นก็คือดูลักษณะของท้อง ไม่มีบวมโตแล้วถ้ามีบวมโตค่อยเปลี่ยนท่าอย่างที่ว่าเนาะในเรื่องของแขนขา แขนขานี่เราดูก่อนได้เลยนะคะ ในเรื่องของแขนขา ถ้าเราดูตาเปล่าแบบนี้ ถ้าในรายนี้คือแขนขาแขนปกติ เอ่อ ไม่มีเกร็งหรือว่าไม่มีงอคด อันนั้นคือการดูก่อน
ค่ะ
นะคะ ทั้งสองข้างเท่ากันไหม
กำลังกล้ามเนื้อดี
อ่า หลังจากที่เราตรวจแขนแล้วนะคะ แขนขาแขนอยู่ในระบบปกติแล้วเรามาตรวจที่ขาต่อนะคะ เราดูลักษณะว่าขาเขาบวมไหม เขาสามารถที่จะขยับได้ไหมนะคะ ลองเตะขาสิคะอ่า อันนี้เราดูได้ทั้งกำลังขา แล้วก็ลักษณะผิวหนังเราดูไปพร้อมกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ต่อจากนั้นแล้วเนี่ยเราพอระบบแขนขาเราดูแล้วเราดูระบบประสาท ระบบประสาทเนี่ยเราสังเกตหรือว่าเราดูจากการสนทนาตั้งแต่แรกเลย จากการซักประวัติเลยว่าเขายังจำไม่ไหมชื่ออะไรนะคะทดสอบง่ายๆ ชื่ออะไรนะคะ วันนี้วันอะไรคะ อ่าวันที่สองเขาจำได้ดีนะคะ นั่นก็คือการประเมินแบบหรือว่าการตรวจแบบการโต้ตอบกันก่อน เพื่อดูระบบประสาทง่ายๆ ยังไม่ต้องลึกซึ้ง แต่ถ้าเขาจำอะไรไม่ได้หรือสับสน ค่อยตรวจละเอียดหรือส่งต่อค่ะ ก็คือการดูก็ก็จะมีเท่านี้ค่ะ
ค่ะทั้งหมดนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะคะซึ่งเราเน้นในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นทักษะการดูนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นทักษะการคลำค่ะ